เขี่ยเขาสิเขี่ยเข้าปากอ่าเขี่ยไปอ่ากินกล้วยครั้งแรกค่ะ ดูท่าทางมั้งคะ
ดูหน้า
ดูท่าทางค่ะ
ต้นหอมหยิบกระดาษทิชชู่ให้หน่อย
เกิดมาหกเดือนเพิ่งกินกล้วยวันนี้ค่ะ
อร่อยไหมลูก
อามาอะไร
เช็ดมือลุงตั้นเนี่ยเช็ดปากน้องก่อนเช็ดปากน้องก่อน
อาศัยเอง อาศัยเองใส่เองแล้วเร็วๆค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะมันมันเอ้ยกินนะเนี่ย
อร่อยจังเลย
ทำไม
ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยลูกฮะเอาใหม่ แม่มาดูหน้าดิ
เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะ
อร่อยอร่อ
อ่ะ
ย
อ่ำอ่ำอ่ำ
อ้าวค่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแมมแมมแมม
ยิ้มดีๆ
ๆน้องไปด้านน้องน้องจะกินอยู่น้องห่วงเล่น